วกันอยู่บ่อยครั้ง จนคุณแม่กุ้งต้องออกมาประกาศตามหาลูกสะใภ้การประกาศตามหาลูกสะใภ้ค่ะ เปิดรับสมัครลูกสะใภ้คนโต ใครได้ใจลูกชาย แม่กุ้งรับเซตนี้ได้เลยค่ะสร้อยคอในราคา 20 บาท ซึ่งล่าสุดหนุ่มเกรท วรินทรได้โพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ ยืนถ่ายภาพแนบชิดจับมือกันแน่น ลงฮาดงแดที่ประเทศเกาหลีใต้ คลิปนี้บอกได้เลยว่าคุณแม่นั้นแฮปปี้สุดๆ ดูได้จากรอยยิ้มพร้อมระบุข้อความว่าฮงแดแม่ชอบมาก ฉันเลยมีความสุขไปด้วยท่ามกลางเพื่อนในวงการบันเทิงรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นแซวคุณแม่กันเป็นจำนวนมากค่ะ